สวัสดีค่ะ พบกับครูเจี๊ยบและครูแอนนะคะ ในช่องทางการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการแกะสลักอย่างง่ายค่ะ ที่ผ่านมาเราก็แกะสลักผักกันไปเป็นส่วนใหญ่แล้วนะคะ วันนี้เปลี่ยนมาเป็นผลไม้กันบ้างค่ะ เราเลือกเอาแก้วมังกรมานะคะ เพราะว่าเขาสวยดี ซึ่งแก้วมังกรเนี่ยก็จะมีทั้งเนื้อขาวเนื้อแดง แต่ว่าถ้าจะทำเนื้อสีแดงก็จะมองเห็นยากนะคะ ก็เลยเลือกเอาสีขาวมา ท่านพร้อมสำหรับวัตถุดิบและเครื่องมือแล้วใช่ไหมคะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ทราบว่ามีคลิปใหม่มาเมื่อไหร่ เอาละค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวตามเข้ามาชมข้างในได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำแก้วมังกรเป็นดอกไม้กันนะคะ นี่คือแก้วมังกรเลือกที่ใบสดๆหน่อย
ค่ะ
เนื้อจะได้ไม่เละ
ค่ะ วันนี้เราใช้แก้วมังกรเนื้อขาวหรือว่าเนื้อแดงคะ
เนื้อขาวค่ะ ถ้าเนื้อแดงกลัวเห็นแล้วจะมองไม่เห็น
อืมค่ะ
เอาเนื้อขาวแต่อันไหนก็ได้นะคะ ตัดออก ตัดช่วงบนออก เนี่ยค่ะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ ลูกเนี่ยตรงช่วงยอดเนี่ยตัดออก
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามของลูกตัดออกมามันไม่ธรรมดาก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วมันก็จะมีทั้งเปลือกทั้งเนื้อ เราก็จะแบ่งออกเป็นหกส่วนนะคะ เนี่ยกลีบลงมา
จะทำหกกลีบใช่ไหมคะ
จะทำหกกลีบค่ะ
ค่ะ
แบ่งเป็นหกส่วน ก็เลยแบ่งไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่ช้า
วิธีการแบ่งก็จะเหมือนเดิมนะคะคือแบ่งตรงข้ามก่อน
เหมือนเดิมค่ะ แบ่งครึ่งก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลอก ค่อยๆลอกเปลือกออก เนี่ยกรีดลงไปข้างล่าง แล้วก็ลอกเปลือกออกมา
ค่ะ
ค่ะ เพื่อจะได้แกะเนื้อเขาได้ อ่า เวลากรีดเปลือกเนี่ย อย่ากรีดลึก จะได้ไม่โดนเนื้อนะคะ ระวังเนื้อให้ดี เนี่ยค่ะ ก็จะได้ เขาจะลอกง่าย นี่ค่ะ ลอกออกมา
อันนี้เราจะลอกทิ้งไปเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะค่ะ ค่ะ
อืม จะใช้ส่วนเปลือกด้วยนะคะ
ใช้ส่วนเปลือกด้วยค่ะ แต่ทีนี้เราก็จะทำตัวนี้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนเปลือก หนึ่งเลยก็คือ เขียนให้ ลักษณะนี้ค่ะ เปลือก แกะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นกลีบแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะทำเนื้อก่อน เนี่ยค่ะ
เราจะทำเป็นรูปดอกอะไรคะ
อืม ดอกกุหลาบบานนั่นแหละค่ะง่าย
อ่ากุหลาบจะสวยเลยค่ะ
แล้วก็จะง่ายค่ะ กลีบจะกว้างไม่เละมาก เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมก็คือแบ่งส่วนนอกกับส่วนในก่อน อ่ะ ปักมีดลงไปนะคะ
ตั้งมีดตรงๆ
ค่ะ ตั้งมีดตรงๆค่ะ
หมุนวัตถุดิบนะคะ อันนี้ ทบทวนให้ไปด้วยในตัวนะคะ
หมุนวัตถุดิบค่ะ
จริงๆย้อนไปดูที่กุหลาบบานได้เลยนะคะ
ค่ะ หมุนวัตถุดิบ ทีนี้เขาเอียง ปัญหาคือ ตัววัตถุดิบเนี่ย ก้านเขาเอียง แต่มันก็จะเห็นง่ายลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
นะคะ เราก็จะแบ่ง ตรงนี้เราแบ่งข้างในเล็กหน่อย เอา ออก เอาตรงนี้ออกเพื่อจะแบ่งให้ เห็นชัดเจน
เนื้อเขาจะนิ่มมากทำยากไหมคะ
เอ่อ ถ้ามีดคมๆค่ะ อืม มีดคมๆ เขาจะเหมือนมะละกอสุกอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ ต้องใช้มีดคมๆ ถ้าเผลอตวัดก็จะเป็นรอย เพราะนั้นก็ ไม่ทำกลีบบางมาก
ค่ะ
นี่สำคัญค่ะ นี่ค่ะ ขอเอาเขี่ยวางไว้ที่แท่นนี้แล้วกัน
ค่ะ
นี่ค่ะ ไปตวัดโดนนิดนึงไปแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้คือข้างในนี่ข้างนอกแบ่งกลีบเรามีอยู่แล้ว เรามีรอยแบ่งข้างนอกอยู่แล้วนะคะ เราเริ่มทำก่อน ดูง่ายๆเลย แล้วก็เริ่มจากกลีบนี้ ปาดขอบลงอีกนิดนึงจะได้ได้กลีบ ยาวๆ
นี่ถ้ามีดไม่คมที่จะเฉือนและยุ่ยไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาบางเขาอ่อนมาก อืม แบ่งเป็น นะคะ อืม ข้างนอกก่อน อุปสรรคคือเขาเม็ดเยอะด้วย
ตรงเม็ดนี่แหละค่ะที่ทำให้ทำยากขึ้น
ใช่ค่ะ เขาจะทำง่ายขึ้น แต่ก็ไม่เท่าไหร่พอได้อยู่ นะคะ
อาจจะตาลายเล็กน้อยนะคะ
<laughs> ลายเพราะเม็ดเขาใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็คือ เขาเป็นเนื้อที่ทานได้ทั้งหมด เราก็หลีกเลี่ยงการที่จะ เอาทิ้ง เอาออกยาวออกเยอะ นะคะ มีดสู้ไม่ค่อยได้ แค่พอเห็นความแตกต่าง เขี่ยก็ต้องเบาๆ ถ้าเราต้องการกลีบบานเราก็ อย่า ปาด อย่าทำกลีบให้เกินรอยปาด แค่นั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งชั้น นะคะ ชั้นที่สอง
เสร็จไปแล้วชั้นหนึ่งนะคะ
ค่ะชั้นที่สองเอาตรงกลางนี่ออกเอากลีบนี่ออกนิดเดียวเนี่ยค่ะ ลากตรงนี้ไปตามแนวเป็นลักษณะเหมือนกุหลาบบานนะคะ โอ้โหได้น้อยชั้นมาก อืม นี้ออกช่วงกลาง
ตามเนื้อที่มีน่าจะได้แค่สองชั้นนะคะ ข้างนอกเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวจะพยายาม
ค่ะ
ไปแล้วหนึ่ง นี่ นี่อันนี้เหมือนเม็ดเยอะ มองเห็นชัดไหมคะ
เห็นชัดมากเลยค่ะ
มันขาวๆควรจะไม่เห็น
มันเห็น มันเห็นก็คือตรงที่เขามีเม็ดเนี่ยค่ะ เลยเห็น
อืมอ๋อเหรอ
ค่ะ
นึกว่าเม็ดจะเป็นอุปสรรค แต่ไม่เป็นอุปสรรคในการแกะ
ค่ะ ช่วยให้เห็นได้ค่ะ
เม็ดเป็นอุปสรรคในการแกะเพราะว่ามีดจะตัดเม็ดไม่ได้ต้อง
ค่ะ
เขาก็จะหลุดออกมาในรูปลักษณ์ของเขา
ถ้าไปเจอตรงช่วงเม็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะไม่เนื้อเขาจะไม่ขาดให้เราเขาก็จะเม็ดเขาก็จะหลุด ตามธรรมชาติของเขา หลุดไม่มีระเบียบ
<laughs> ค่อนข้างจะเขี่ยขยะยากนิดนึงนะคะ
ค่ะ แล้วก็มองยากด้วยค่ะ นี่
อืม <laughs>
ลุ้นว่าจะแบวออกมาหรือเปล่า ได้หนึ่งชั้น ทีนี้จะพยายามเพิ่มให้อีกชั้นหนึ่ง อย่างเงี้ย
ค่ะ จะได้มีกลีบที่บาน
ค่ะ แล้วก็กรีดกรีดนี้ก่อน
ออกมาหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยทำมาทำกลับมาทำตรงบานอีกครั้งได้ไหมคะ ทำข้างในก่อน
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไม่มีที่จับ
ค่ะ
นะคะ ทำข้างในก่อน อืม ปากข้างบนให้งุ้มเข้ามานิดนึง นี่เราจะตัดเม็ดเขาไม่ขาดที่สำคัญคืออันนี้เม็ดเยอะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ข้างในก็คล้องกลีบหน่อยนะคะ
คล้องกลีบแล้วก็ทำให้มันงุ้มเข้าไป
ค่ะ
เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ก็เป็นลักษณะของดอกตูม
<laughs> ไม่ยอมออก
นี่ค่ะ ไม่สามารถจะตวัดได้ ค่ะ มาชั้นในอีกสักชั้นหนึ่ง
เม็ดนี่เหมือนงาดำเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs>
ใช่เหมือนงาดำ เหมือนเม็ดแมงลัก
อ่าเหมือนเม็ดแมงลักด้วย ดอกในก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะ
ชั้นใน
สมควรแก่ สถานภาพ
ค่ะ
นะคะ
ของวัตถุดิบ <laughs>
<laughs> ใช่ นี่มาข้างนอก ข้างนอกเดี๋ยวเราจะทำทางนู้นก็ทำตัวนี้สักก่อน จะได้มีพื้นที่ทำ ดอกอีกสักชั้นหนึ่ง
อืม
ทำตัวนี้สักก่อน
เลาะเปลือกออกอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ก็ทำได้อีกชั้นหนึ่ง
ที่ ที่จะเลาะก็ทำให้เป็นกลีบซะ
เปลือกนี้เราจะทำเป็นกลีบชั้นนอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เปลือกเหนียว
เปลือกเหนียวแต่เนื้อยุ่ย
น่าจะเป็นพันธุ์ของเขา
<laughs> ค่ะ
เปลือกก็แค่เฉือนให้เขาดูบางเท่านั้นเอง
อันนี้ต้องระวังมืออย่างมากเลยนะคะ เพราะถ้าบีบแรงก็เนื้อข้างในเละแน่
ค่ะ ค่ะจะได้อีกหนึ่งชั้นทีนี้เราก็
นะคะ ค่ะ
จะมาทำตัวนี้ให้ได้อีกหนึ่งชั้นก็คือต้องปาดขอบนี้ลง เนี่ยค่ะ ปาดขอบนี้ให้ลง ปาดโค้งลง
ให้เป็นกลีบบานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีพื้นที่ให้เราอีกนิดนึง
บานก่อน
เนี่ยค่ะ เนี่ยปาดลงนะ
อืม
เดิมเขาจะสุดแล้วเราปาดให้เขาลงอีกนิดนึง
เขาเรียกว่าบังคับขืนใจกันอยู่นะคะตอนนี้
ได้หนึ่งเกรด
<laughs> ขออีกชั้นน่ะ
ชั้นหนึ่งค่ะ นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เหมือนเดิมตรงกลางออก จะได้มองเห็นความ ต่างของชั้นค่ะ
ต่างกันค่ะ
มาทำกลีบรากนะคะนี่ไงเนี่ยค่ะ ค่ะ บังคับ เปลือกให้เปิดนิดนึง ตรงนี้ ตรงนี้ออก
ชั้นที่ทำให้ดูสวยขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ
นะคะ
เหมือนกุหลาบมันเริ่มครบ
หงายค่ะ
ครบดอกค่ะมันมองเห็น
อ่ากลีบเขาจะหงายค่ะ
ค่ะ
อ่า นะคะ อืม ใส่ อืม ค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ อะไรนะแก้วมังกร
กุหลาบแก้วมังกร
ค่ะนี่ค่ะ
พันจุด
อ่า
<laughs>
อ่าเห็นไหมคะ ด้วย ด้วยเปลือกของเขาสวยอยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นไหมคะมีสีเขียวสี แดง เลยทำให้ดู
อ่า อันนี้ให้ดูผลงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไปลองทำดูนะคะ
ค่ะ
กุหลาบแก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกร
ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่าอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะ ก็คือเรื่องของเมล็ดเขานั่นเองนะคะ แต่ก็ไม่พ้นความสามารถของคนเราที่จะ จัดการมันได้ค่ะ ซึ่งเวลาเราไปจัดโต๊ะอาหารนะคะ แก้วมังกรเราก็ไม่จำเป็นต้องแกะมากมายนะคะ อาจจะแค่หนึ่งหรือสองลูกก็พอแล้ว ก็จะสามารถจัดให้ เอ่อ โต๊ะอาหารนั้นมีสีสันมากขึ้นนะคะ ประกอบกับผลไม้อื่นๆด้วย ก็จะทำให้สวยงามมากขึ้นค่ะ ลองดูนะคะ อาจจะไปลองใช้แก้วมังกรที่มีเนื้อสีแดงมาลองแกะดูก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นวัตถุดิบอื่นๆ เช่นเป็น มะละกอ ก็ลองทำดูนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบยังไง อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบและครูแอนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ